การเจริญเติบโตและพัฒนาของสัตว์เป็นกระบวนการที่น่าทึ่งมาก เพราะสัตว์ทุกชนิดเริ่มต้นชีวิตจากเซลล์เพียงหนึ่งเซลล์ที่เกิดจากการปฏิสนธิ ซึ่งดูเหมือนเล็กน้อยและเรียบง่าย แต่กลับสามารถพัฒนาไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อ อวัยวะ และระบบต่างๆ ที่ทำงานประสานกันอย่างลงตัว คำสำคัญของหัวข้อนี้มีสองอย่าง คือการเจริญเติบโต หมายถึงการเพิ่มจำนวนเซลล์ ขนาด และมวลของสิ่งมีชีวิต ส่วนการพัฒนา หมายถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและหน้าที่ ทำให้ร่างกายมีความซับซ้อน และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งสองกระบวนการนี้เกิดขึ้นควบคู่กัน และเป็นสิ่งที่ทำให้สัตว์สามารถมีชีวิตอยู่และสืบพันธุ์ได้ การเจริญเติบโตของสัตว์มีหลายขั้นตอน เริ่มจากการปฏิสนธิ โดยเซลล์สเปิร์มจากเพศผู้รวมตัวกับไข่จากเพศเมีย เกิดเป็นไซโกต ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตใหม่ ไซโกตนี้จะผ่านการแบ่งเซลล์อย่างรวดเร็ว โดยไม่เพิ่มขนาด ทำให้ได้ก้อนเซลล์เล็กๆ ที่เรียกว่ามอรูลา และต่อมาเซลล์จะจัดเรียงตัวเป็นโพรงภายใน กลายเป็นระยะที่เรียกว่าบลาสทูลา จากนั้นตัวอ่อนจะเข้าสู่ระยะการก่อตัวของเนื้อเยื่อสามชั้น หรือแกสตรูลา ซึ่งเป็นระยะที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะแต่ละชั้นจะเจริญเป็นอวัยวะและระบบต่างๆของร่างกาย ได้แก่เอคโตเดิร์ม ที่พัฒนาเป็นผิวหนังชั้นนอก ระบบประสาท และอวัยวะรับความรู้สึกเมโซเดิร์ม ที่เจริญเป็นกล้ามเนื้อ กระดูก หัวใจ ระบบหมุนเวียนเลือด และอวัยวะสืบพันธุ์ และเอนโดเดิร์ม ที่กลายเป็นระบบย่อยอาหารปอด และตับ เมื่อได้เนื้อเยื่อแล้ว ร่างกายจะเข้าสู่การสร้างอวัยวะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนกลุ่มเซลล์ไปสู่อวัยวะต่างๆ อย่างชัดเจน เช่น หลอดประสาทพัฒนาเป็นสมองและไขสันหลัง เซลล์บางส่วนสร้างหัวใจและระบบหมุนเวียนเลือด ขณะเดียวกันอวัยวะสำคัญอย่างกระเพาะอาหาร ตับ และปอดก็เริ่มก่อตัวขึ้น หลังจากตัวอ่อนสมบูรณ์แล้ว สัตว์ก็ยังต้องมีการเจริญเติบโตภายหลัง เช่น สัตว์ขาข้อและแมลงจะมีการลอกคราบ เพื่อขยายขนาดของร่างกายให้ใหญ่ขึ้น ส่วนสัตว์บางชนิดจะมีการเปลี่ยนรูปร่างหรือเมตาโมซิสะ เช่น ลูกออสค่อยๆ เปลี่ยนเป็นกบ โดยงอกขา สูญหาง และปรับระบบหายใจจากเหงือกมาเป็นปอด กระบวนการเหล่านี้ทำให้สัตว์สามารถใช้ชีวิตในสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม สัตว์แต่ละชนิดมีรูปแบบการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน เช่น ในแมลง การเปลี่ยนรูปร่างแบ่งเป็นสองแบบแบบสมบูรณ์ ได้แก่ ผีเสื้อ ที่เริ่มจากไข่หนอน ดักแด้ ตัวเต็มวัย ซึ่งในแต่ละระยะมีรูปร่างและวิถีชีวิตที่ต่างกันมาก และแบบไม่สมบูรณ์ เช่น ตั๊กแตน ที่มีระยะไข่ ตัวอ่อนตัวเต็มวัย โดยตัวอ่อนจะค่อยๆ เติบโตและมีลักษณะคล้ายตัวเต็มวัย แต่ยังไม่สมบูรณ์ทั้งหมด ในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เช่น กบ มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนจากการใช้ชีวิตในน้ำสู่การอยู่บนบก เริ่มจากไข่ฟักออกมาเป็นลูกอ๊อดที่หายใจด้วยเหงือก มีหางยาวสำหรับว่ายน้ำ ต่อมาจะค่อยๆ งอกขา หน้าและหลัง หางค่อยๆ หายไป และเปลี่ยนระบบหายใจมาเป็นปอด ทำให้สามารถอยู่บนบกได้ในที่สุด ส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น มนุษย์ ตัวอ่อนจะเจริญอยู่ในครรภ์แม่ โดยอาศัยอาหารและออกซิเจนจากรก ผ่านการพัฒนาอย่างเป็นระบบตั้งแต่ไซโกต จนเป็นทารกที่มีอวัยวะครบถ้วน และเมื่อคลอดออกมาแล้วก็ยังคงมีการเจริญเติบโตต่อเนื่อง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา จนถึงวัยผู้ใหญ่ การเจริญเติบโตไม่ได้เกิดจากพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีปัจจัยอื่นที่มีบทบาทสำคัญ พันธุกรรมเป็นตัวกำหนดลักษณะพื้นฐาน เช่น รูปร่าง สีสัน ขนาด และความสามารถบางอย่าง ฮอร์โมนก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะเป็นสารเคมีที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย เช่น ฮอร์โมนไทรอกซีนของกบ ที่กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงจากลูกอ๊อดเป็นกบเต็มวัย หรือฮอร์โมนเพศที่ควบคุมการเจริญพันธุ์ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นอกจากนี้ สิ่งแวดล้อมก็มีบทบาทชัดเจน เช่น อาหารที่เพียงพอ น้ำสะอาด อุณหภูมิที่เหมาะสม รวมถึงความปลอดภัยจากศัตรู ล้วนส่งผลต่อการเจริญเติบโต หากขาดปัจจัยเหล่านี้ สัตว์อาจเติบโตช้าหรือไม่สมบูรณ์ การเจริญเติบโตและพัฒนาของสัตว์ เป็นกระบวนการที่เริ่มต้นจากจุดเล็กที่สุดคือเซลล์เพียงหนึ่งเซลล์ ซึ่งเกิดจากการปฏิสนธิระหว่างเซลล์สเปิร์มและเซลล์ไข่ เซลล์นี้แม้มีขนาดเล็ก แต่กลับมีศักยภาพมหาศาลที่จะพัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน โดยมันจะแบ่งตัวอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นตัวอ่อนที่มีเนื้อเยื่อและอวัยวะที่หลากหลาย เช่น หัวใจ สมอง ระบบประสาท กล้ามเนื้อ และอวัยวะอื่น ๆ ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ กระบวนการนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่สามารถจัดการให้สิ่งเล็กๆ อย่างเซลล์หนึ่งเซลล์ค่อยๆ แปรเปลี่ยนและพัฒนาไปเป็นร่างกายที่มีระบบต่างๆ ทำงานประสานกันได้อย่างลงตัว และยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเพื่อความอยู่รอด ทั้งนี้ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของสัตว์มีหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรม ซึ่งกำหนดลักษณะพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต เช่น สี ขนาด และรูปร่างฮอร์โมน ที่ทำหน้าที่ควบคุมกระบวนการเจริญ เช่น ฮอร์โมนที่กระตุ้นการเปลี่ยนจากลูกอ๊อดไปเป็นกบเต็มวัย หรือฮอร์โมนเพศที่เกี่ยวข้องกับการเจริญพันธุ์ และสิ่งแวดล้อม เช่น อาหาร น้ำ อุณหภูมิ และความปลอดภัยของแหล่งที่อยู่อาศัย ที่ล้วนมีผลโดยตรงต่อสุขภาพและการเจริญของสัตว์ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าสัตว์แต่ละชนิดจะมีวิธีการเจริญเติบโตแตกต่างกันอย่างไร เป้าหมายหลักก็ยังเหมือนกัน คือการดำรงชีวิตให้อยู่รอดและการสืบพันธุ์ เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปบนโลกใบนี้